สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบ่าวอุทิศคนเลี้ยงควาย วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมฟาร์มควายใหญ่ควายงามนะครับ ราคาเงินล้านครับ พร้อมวิธีการเลี้ยงนะครับผม ที่สอนสิริชัยฟาร์มปราจีน ก็ขอขอบพระคุณเสี่ยเอกครับ ที่ให้เข้าชมและต้อนรับเป็นอย่างดีครับ พร้อมให้ความรู้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป ฝากพี่น้องกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ และติดตามในเด้อครับเด้อ ไปชมกันเลยนะครับ ครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสอนสิริชัยฟาร์มควายครับ โอ้ พ่อพันธุ์นี้เนี่ยเหรอพี่
นี่ควายสาว
อันนี้กี่ปีครับพี่
อันนี้ก็ฟันคู่เดียวอยู่ ยังฟันสี่คู่ที่ผสมไป
อันนี้แก้วฟ้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ครับ หลอดของเบิ้มพันล้านอะไรที่
เบิ้มพันล้าน
ที่ซื้อมา ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ผสมครับ ตัวนี้ยังเป็นควายสาวอยู่ ควายเด็กอยู่
2 ปี
ประมาณ 2 ปี ตัวนี้นะ
ครับ โอ้ย 2 ปีครับพี่น้อง
ก็ตัวใหญ่
สูง 145
47 นะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ผสม รอผสม
ไหนพี่พ่อพันธุ์ตัวนี้เหรอ
พ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อมณีแดง
โอ้ย
ตัวนี้เป็นพ่ออีกตัวหนึ่งที่เรา
โอ้ เพิ่งได้เห็นตัวเป็นๆ วันเนี้ย มณีแดงนะครับ
มณีแดง มณีแดงนี่ก็เป็นได้แกรนด์แชมป์เมื่อปี 61 แห่งชาตินะ งานแห่งชาติ งานชาติที่ขอนแก่น รู้ไหม ตัวนั้นเป็นที่นำเข้ามาจะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง
ไหนพี่
15 เดือน
โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่มากครับ อ่องใหญ่ สูงเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่มากครับ
165
165 ตัวใหญ่มากครับพี่น้อง มณีแดง ชมพี่เอกเขาครับ ผมนึกว่าช้างเลยนะเนี่ย <laughs> ไปท่าตะเกียบเหมือนกับช้างเลยนะเนี่ย
นี่คือมณีแดงนะครับ
โอ้ พอจะบอกราคาได้ไหมพี่
ไม่ มัน
ตอนที่เอามาเนี่ย
เราไม่ได้ขายเนาะอันนั้นซื้อมาเมื่อปี60ก็ซื้อมา500,000สมัยนั้นก็แพงนะ
โอ้โห
นี่ก็เขาขายน้องตัวน้องมันไปเจ้าทองใบ3.5 ล้าน ทองใบ
ทองใบ3.5 ล้านน้องมณีแดงนี่นะ
เป็นตัวน้องเป็นตัวน้องก็ไม่ถึงกับความหล่อความอะไรก็สู้ตัวนี้ไม่ได้
ครับ
ความหล่อเขาวงเขาอะไรต่างหน้าใหญ่ ได้เป็นแกน
ถ้าสายอุทัยนี่จะเป็นหัวใหญ่หน้าใหญ่แบบนี้ไหมพี่
มันก็แล้วแต่
เออ
บางตัว
โอ้ย
นี่กินแต่ฟาง
สวยงามมาก อาหารให้กินก็เป็นฟางเลยนะ
ฟางหมดยาก แต่ต้องได้น้ำเยอะๆเลี้ยงควาย
ครับ
ต้องได้น้ำเนี่ยถึงเนี่ยเราจะมีพ่นหมอกถูกไหม
ครับ
มีพ่นหมอก
อ๋อมีสปริงเกอร์พ่นหมอกฮะ
มีพ่นหมอกให้เขามีความสุขเยอะ
ขี้ร้อนเหรอครับพี่
ๆควายต้องการน้ำในการดูแลผิวพรรณ
อ๋อ
เขาไม่มีต่อมเหงื่อ
ครับ
นะต่อมเหงื่อไม่มีเขาต้องการน้ำเขาไปดูแลเรื่องผิวมันทำให้ผิวสวยผิวอะไรเงี้ย
อันนี้แม่บล็อก
แม่ที่เพิ่งเอามาจากอีสานพอดีเขาเอาไปเลี้ยงอีสานแล้วมันผอม
เออ
ไม่ได้กินอาหารที่ดีไม่ได้
ผมเลยตัวนี้ต้องมาขุนมัน
เราให้เขาไปไอ้นี่เอาไป เลี้ยงแบบแบ่งลูกกันน่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เป็นผลที่ดีเท่าไหร่ก็เลยเอากลับคืนมา มันเขาอย่างว่าแหละเขาไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้ลงทุนอ่ะ
ครับ เอาไปเลี้ยงเอาลูกแล้วก็พอไปเอามาก็เป็นแบบนี้นะ
มันไม่ได้ลงทุนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราเท่าไหร่
โอ้ข้อมูล ผมรู้พี่เอกมากครับ
นี่ก็จะเอาคืนมาเกือบหมดละ เอาคืนให้หมด กำลัง ซื้อ
อ๋อนี่ อันนี้ผสมเพชรอุดร650,000
ครับ
อันนี้นะพี่
ตัวนี้มันเป็นควายของเรา ที่มีลูกแก้วฟ้า
เกี้ยวฟ้าเอ้าเป็นเผือกเลยเหรอออกมา
ใช่ แก้วฟ้าเขาเผือกก็มาเผือก
เผือกก็ว้าเผือกเลยแล้วโอ้ โหขนาดตัวเพศเมีย สูงมาก
นี่เป็นลูกตัวผู้
จับได้ไหมเนี่ย ไม่ชินมือ
อายุ5 เดือน
โอ้5 เดือนสูงเท่าไหร่วันเนี้ย ไม่ใช่เมตร 30เลยพี่
หนูไปโหลดเอาก็ได้รูปมันอ่ะ โหลดที่นั่นอ่ะ
นี่เหรอพี่
ฮะ
สูงเท่าไหร่ครับพี่เอก
เกือบ 170
แก้วฟ้าแก้วฟ้านะ
ครับ
โอ้ โอ้เพิ่งได้มาเจอตัวจริงๆครับ อ๋อแล้วขายลูก โอ้ยขอบคุณมากครับเลยมาเจอ ตัวจริงๆของพ่อพันธุ์แก้วฟ้าครับ ขอบคุณทางพี่